โดนปลดนางเอกเป็นดาราแล้วไม่รุ่ง ภาพปัจจุบัน เมย์ บัณฑิตา หลังไร้เงาในวงการ เจออีกทียืนทำขนมขาย ถือเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่เคยมีผลงานให้ชมกันเป็นประจำผ่านทางหน้าจอช่องเจ็ดสี สำหรับนักแสดงมากความสามารถเมย์ บัณฑิตาที่ช่วงหลังมานี้สาวเมย์ห่างหายไปจากหน้าจอนานพอสมควรล่าสุดสาวเมย์โพสต์ว่าแอบหนีไปเรียนทำของหวาน ที่โรงเรียนสอนทำอาหารชื่อดัง ครบ 20 ปีในวงการ ย้อนกลับไปเราเข้ามาแบบบังเอิญก็ไปเดินๆจนเข้ามาเรียนมศว คือเข้ามาเรียนได้ประมาณครึ่งปีเจอแมวมองอยู่หน้าห้องน้ำ ตอนนั้นเราก็ไม่กล้าคุย เพราะแม่บอกว่ากรุงเทพแต่เราก็ให้เบอร์โทรศัพท์สุดท้ายเขาเป็นตัวจริง ตอนนั้นเขาเป็นผู้จัดการของยุ้ย จิรนันท์ด้วย เขาก็ให้ไปลองถ่ายหนัง พ่อแม่สั่งว่าจะดังขนาดไหนก็ห้ามทิ้งการเรียน เพราะมาจากครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่เป็นอาจารย์ทุกอย่างอยู่ในกรอบหมดเลย แล้วเรารู้สึกว่าถ้าลูกสาวอาจารย์ไม่ประสบความสำเร็จเรื่องเรียนแล้วแม่จะไปสอนใครได้ สมัยนั้นสัปดาห์หนึ่งถ่าย 3 เรื่องและเป็น 3 เรื่องที่อยู่เต็มๆเช้ายันเย็น เพราะเป็นนางเอกเรารู้สึกว่าการมาทำงานในวงการบันเทิงมันอาจจะไม่ใช่ที่ของเรา ถามว่าเราทำได้ไหมเราทำได้ตอนนั้นละครถ่ายอยู่ปีละ 4-5 เรื่อง เราก็ไปบอกผู้บริหารว่าขออนุญาตไปเรียนต่อ เขาก็บอกว่าไม่ต้องไปหรอก อยู่นี่แหละทำงานก่อน แล้วหลังจากนั้นละครมาเยอะมาก เห็นแก่เงินก็อยู่ต่อไป แต่ก็ยังค้างคาใจอยู่ว่าอยากไปใช้ชีวิตเมืองนอกแพลนไว้ว่าจะเล่นละครแค่ 4 ปี จริงๆไม่ได้คิดว่าจะได้เล่นด้วย อยากจะอยู่แค่ 4 ปี เรียนจบแล้วเอาเงินที่เล่นละครไปต่อโท แล้วกลับมาทำงานแบบคนปกติเขาทำ ตอนนั้นมีหลายคนพูดว่าเราโดนปลด ไม่ได้เป็นนางเอก เพราะหน้าตาเปลี่ยนไปมากหลังจากที่เราเริ่มไปทำจะบอกว่าไม่จริง อันนี้ขอเถียงเลยทุกคนรู้แฟนคลับรู้แต่แม่ไม่รู้ จริงๆเรื่องความสวยความงาม ชอบตั้งแต่ตอนเป็นนางเอกแล้ว คนก็มาเขียนถึงเราแบบนั้นแบบนี้ แต่จริงๆนะวันนั้นทำแค่อย่างเดียวคือทำคาง แล้วเอาออกแล้วมีช่วงหนึ่งเราหายไปไปค้นหาตัวเองที่อังกฤษด้วยความที่ทำงาน เจอผู้คนเยอะมากและเมย์รู้สึกว่าการอยู่ในสังคมทุกคนชอบคาดหวังให้เราทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ เราก็ทำนู่นนี่นั่นให้เราตลอดเวลา แล้วเราไม่รู้ว่าปกติเราชอบทำอะไร ไม่ชอบทำอะไร เราเป็นคนยังไง เพราะว่าทุกคนมาบอกเราตลอด ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ